I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่มาแต่ใสอีกมาดริดเล่นของสูงหวังซิลกองหลังตัวเก่งของลิเวอร์พูลมาเสริมทัพ รายงานล่าสุดสุดเซอร์ไพรส์เลยฮะจากสเปนเปิดเผยว่าสโมสรเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกลาลิกาสเปนกำลังพิจารณาที่จะดึงตัวแอนดี้โรเบอร์สันแบ็กซ้ายตัวเก่งของลิเวอร์พูลในสโมสรพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาร่วมทัพในช่วงสมัยนี้ โรโบนะครับถือเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างคงเส้นคงวามากที่สุดแล้วในฤดูกาลนี้ท่ามกลางผลงานที่ยอดแย่ของลิเวอร์พูลโดยที่ผ่านมาเขามีส่วนสำคัญในการพาทีมจากเมอร์ซีไซด์คว้าแชมป์มาอย่างมากมายทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยูฟ่าซูเปอร์คัพสโมสรโลก เอฟ เอคัพและคาราบาวคัพรายงานล่าสุดนะครับจากดีเฟนซ่าเซ็นทรัลระบุว่าเรอัลมาดริดต้องการนักเตะคนใหม่ในตำแหน่งแบ็กซ้ายเนื่องจากฟลอรังเมนดี้ฟูลแบ็กจากฝรั่งเศสไม่ค่อยได้ลงสนามมากนักเนื่องจากมีการบาดเจ็บเรื้อรังและจะถูกขายออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้โดยพวกเขามองว่าโรเบร์ตสันคือนักเตะที่น่าสนใจในตลาดสมัยนี้โดยคาดกันว่า ค่าตัวของแข้งชาวสกอตแลนด์บล็อบโบนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบสี่ ล้านปอนด์ซึ่งเท่ากับว่าค่าตัวที่ราชันชุดขาวตั้งเอาไว้ให้กับเมนดี้ในตลาดรอบนี้เช่นเดียวกันนะครับแต่สื่อจากแดนกระทิงดุก็วิเคราะห์ต่อไปว่าทางด้านลิเวอร์พูลอาจไม่ต้องการปล่อย ร็อบโบออกจากทีมเพราะเขาเป็นนักเตะคนสำคัญของพวกเขานะครับเนื่องจากเจนก็มีโปรเจกต์ในการสร้างทีมใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วร็อบโบยังถือเป็นกำลังสำคัญของพวกเขาอยู่ณตอนนี้นะฮะโอ้โห ให้เท่าใดก็บ่ขายเด้อครับร็อบโบเล่นบักดีหนึ่ง สื่อดังปูนนะครับสามเซนเตอร์แบ็กทางเลือกที่ลิเวอร์พูลสนใจดึงตัวมาเสริมแนวรับ นิวโจนะครับนักข่าวชื่อดังของเว็บไซต์โกดคอมรายงานมาว่าลิเวอร์พูลนะครับทีมดังในศึกพรีเมียร์อังกฤษ มีรายชื่อของเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ไว้ในใจแล้วถึงสามรายนะครับในขณะที่พวกเขาก็พร้อมปล่อยสองแข้งอย่างโจเอลมาติปและแนทฟิลิปออกจากทีมในช่วงสัปดาห์นี้เยอร์เกนคล็อปนะครับมีแผนติดซื้อกองกลางคนใหม่อย่างน้อยสองรายเพื่อสร้างทีมกลับมามีลุ้นแชมป์ กับแมนเชสเตอร์อีกครั้งในฤดูกาลหน้าซึ่งพวกเขาทำงานอย่างย่ำแย่และกำลังจะหมดลุ้นพื้นที่ท็อปโฟร์ในเร็วๆนี้นอกจากนักเตะใหม่ในแดนกลางแล้วเชื่อว่าเจ้านายชาวเยอรมันยังคงต้องการเซนเตอร์แบ็กคนใหม่อีกอย่างน้อยหนึ่งรายเพื่อเข้ามาเป็นขุมกำลังเชิงลึกให้กับอิบราฮิมาโกนาเต้และเวอร์กิลฟันไดค์โดยมีรายงานมาว่ามาติปและแนทฟิลิปจะถูกปล่อยออกจากทีมเพื่อดึงเงินเข้ามาสู่สโมสรนะครับเดนิโจนะครับได้ออกมาพูดถึงแข้งที่มีความเป็นไปได้ในการย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ในซีซั่นหน้าโดยมีชื่อของยูเลียนทิมเบอร์ของอาจักอัมสเตอร์ดัม นายเยสอาเกิร์ตของเวสต์แฮมยูไนเต็ดและเลวีโควิลดาวรุ่งจากเชลซีนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยมีโปรแกรมการลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดสุดท้ายกับเซาท์แฮมป์ตันที่เซนต์แมรี่โดยพวกเขาสามารถการันตีไปเล่นฟุตบอล ยูฟ่ายูโรปาลีก ได้ในปีหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
You, I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without your story.
สองนักข่าววงในของเชลซียืนยันนะครับว่าเมสันเมาท์มีโอกาสย้ายไปยังลิเวอร์พูลมากกว่าที่จะขยายสัญญาฉบับใหม่กับเชลซีต่อไป ถือว่าเป็นข่าวดีสุดๆเลยล่ะครับ บ๊อบบี้วินเซนต์นะครับจากฟุตบอลลอนดอนซึ่งเป็นสายข่าวจากวงในของเชลซีทำข่าวแต่ของเชลซียืนยันออกมาว่าเมสันเมาท์มีแนวโน้มที่จะไปร่วมทีมลิเวอร์พูลมากกว่าการที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางเชลซีณเวลานี้ ส่วนทางด้านของนาซาร่าคาราคาซีนะครับซึ่งเป็นนักข่าวจาก Standard Sport ก็ทำข่าวเกี่ยวกับทางด้านของเชลซีเจาะลึกเลยนะฮะ ก็บอกว่ามันดูไม่ดีเลยนะตอนนี้เกี่ยวกับสถานการณ์สำหรับเมสันเมาท์ที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางเชลซีปัญหาก็คือเรื่องค่าเหนื่อยและรวมถึงเงื่อนไขสิทธิพิเศษต่างๆและระยะเวลาของสัญญา ถึงเงื่อนไขต่างๆนะครับตอนนี้ยังไม่ลงตัวกันเลยตอนนี้ความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายเชลซีและเมสันเมาท์ก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีด้วยโอกาสที่จะเซ็นสัญญาก็น้อยลงไปโอกาสที่จะย้ายออกไปสู่ทีมอื่นนั้นมีมากโดยเป็นลิเวอร์พูลนะครับที่จะ ได้รับช่วงต่อในการซื้อตัวเมสันเมาท์ นักข่าวทั้งสองคนยืนยันเป็นเสียงเดียวกันนะครับท่านผู้ชมโอ้โห หลังๆมาเนี่ยเชลซีก็ เริ่มด้อยค่าเมสันเมาท์ด้วยนะครับก็ต้องมารอดูนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปจะเอาอย่างไรนะครับถ้าหากได้มาเนี่ยรับรองว่าจี๊ดจ๊าดแน่นอนนะครับแม็กอลิสเตอร์กับเมสันเมาท์นะครับท่านผู้ชมลุ้นกันอย่างหนักเลยทีเดียว เจอร์เก้นคล็อปและเฮนเดอร์สันร่วมอวยพรให้อาตูเมโลโชคดีในอนาคตการค้าแข่ง อาตูเมโลครับมิดฟิลด์สัญชาติบราซิลในวัย ยี่สิบหก ปีที่สโมสรลิเวอร์พูลยืมตัวมาจากยูเวนตุสกลายเป็นดีลที่หลายคนมองว่าล้มเหลวที่สุดเพราะตลอดระยะเวลาทั้งฤดูกาลนี้อาตูเมโลยังไม่ได้ลงสนามในเกมลีกเลยแม้แต่นาทีเดียว และกำลังจะถูกปล่อยตัวกลับต้นสังกัดหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่เหลือแล้ว สาเหตุที่อาตูเมโลแทบไม่ได้ลงสนามเลยให้กับลิเวอร์พูลก็คืออาการบาดเจ็บที่เขาได้รับบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาฉีกขาดระหว่างการซ้อมเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วและจำเป็นจะต้องเข้ารับการผ่าตัดส่งผลให้เขาต้องพักยาวจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เกมเดียวที่อาตูเมโลลงเล่นในเกมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลนั่นก็คือการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มที่พ่ายกับนาโปลี หนึ่งสี่ โดยเขาถูกเปลี่ยนตัวลงมานะครับอยู่ในสนามเพียงแค่ สิบสาม นาทีเท่านั้นแต่ที่อย่างไรครับเจอร์เก้นคล็อปก็ยังคงแสดงความห่วงใยถึงลูกทีมรายนี้อย่างสุดซึ้ง โดยเขากล่าวว่า ผมขออวยพรให้อาตูเมโลโชคดีและขอให้เขาก้าวผ่านเรื่องแย่ๆได้เมื่อจบการยืมตัวครั้งนี้ปัญหามากมายที่ทำให้เขาไม่สามารถลงเล่นได้เท่าที่ควรแต่ความเป็นมืออาชีพและความสามารถของเขานั้นเป็นสิ่งที่เหล่านักเตะและทีมงานสตาฟโค้ชสัมผัสได้เจอร์เก้นคล็อปกล่าว ส่วนทางฝั่งของผู้นำลิเวอร์พูลอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมก็ได้ออกมาอำลาอาตูเมโลเช่นเดียวกันพร้อมกับเผยหนึ่งสิ่งมิดฟิลด์รายนี้ต้องมีไว้ติดตัวบ้างโดยกล่าวว่า ในนามของผู้เล่นลิเวอร์พูลทุกคนผมขออวยพรให้ตูมิโลโชคดีสำหรับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอาชีพของเขา และสิ่งหนึ่งที่เขาต้องการก็คือความโชคดีอาตูมิโลเป็นนักฟุตบอลที่โดดเด่นมันชัดเจนมากในช่วงเวลาสั้นๆที่เขาอยู่กับเราผมว่าต่อจากนี้ไปเขาจะไม่มีอาการบาดเจ็บอีกในอนาคต สำหรับอาตูมิโลนะครับเขายังเหลือโอกาสสุดท้ายที่จะได้เดบิวต์เกมลีกในสีเสื้อลิเวอร์พูลเหลืออยู่นะครับโดยเป็นนัดปิดท้ายของฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย สี่ทุ่มครึ่งซึ่งนั่นหมายความว่าอาตูมิโลไม่ได้ลงเล่นในถิ่นแอนฟิลด์เลยสักนัดดราม่าคลีนชีทไร้ค่าโอเว่นชี้ดาบิด เดกาไม่ติดท็อปห้าโกลพรีเมียร์ลีกไมเคิลโอเว่นนะครับอดีตกองหน้าชื่อดัง ของลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุดาบิด เดกาผู้รักษาประตูชาวสเปนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ดีพอที่จะติดอยู่ในท็อปห้าในทวันที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้แถมยังเป็นรองอลิชอนเบเกอร์ของลิเวอร์พูลอีกด้วยแม้เจ้าตัวจะคว้าตำแหน่งโกลเด้นบอล จากการเก็บคลีนชีทได้มากที่สุดนะครับ โดยเดเคอานะครับคว้ารางวัลถุงมือทองคำได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วจากการเก็บคลีนชีทได้เหนือกว่าในทวันทุกรายในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ จำนวน สิบเจ็ด นัดตั้งแต่เจ้าตัวเองก็มีฟอร์มย่ำแย่บ่อยครั้งด้วยเช่นเดียวกันซึ่งก่อความผิดพลาดอย่างไม่น่าเชื่อจนปีศาจแดงเสียประตูแบบง่ายๆด้วยสาเหตุนี้นะครับโอเว่นจึงเลือกเมินดาวิดเดเคอาในทีมยอดเยี่ยมของเขาโดยเลือกนิกโป๊ปในทวารนิวคาสเซิลแทน อาจฟังดูตลกแต่ผมก็ไม่ได้ใส่ชื่อดาวิดเดเคอาในกลุ่มห้าในทวารชั้นดีของซีซั่นนี้อเดชอนจะนั่งเป็นตัวสำรองแต่ผมคิดว่าอาริชอนเบเกอร์โชว์ฟอร์มได้ดีกับลิเวอร์พูลโดยมีนายทวารชั้นดีมากมายที่ได้ทำได้ดีกว่าดาวิดเดเคอาอดีตกองหน้าชื่อดังกล่าว ผมคิดว่านิกโป๊ปนะครับเยี่ยมมากในซีซั่นนี้และนิวคาสเซิลมีสถิติเกมรับที่ดีที่สุดทีมหนึ่งในพรีเมียร์ลีกเลยล่ะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ